สองชีวิตนางเอกดังหลังแพ็คก,กระเป๋าลาเมืองไทยบินเรียนต่อต่างประเทศ ไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลาครบ7วันแล้วสำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างนิชานธะนิชาโดยสาวนิชานะัทจะบินไปเรียนที่ประเทศอังกฤษและใช้เวลาพักผ่อนเป็นเวลาหนึ่งเดือนโดยก่อนหน้านี้มีคุณแม่และหนุ่มโตโนโ่เดินทางไปส่งที่สนามบินหลังจากที่นิชาเดินทางถึงประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอก็ได้โพ์อัปเดตชีวิตส่วนตัวให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆอย่างภาพล่าสุด13สิงหาคม2565สาวนิชาได้ ออกมาอัปเดตภาพของตัวเองขณะที่กําลังเดิอนอยู่ริมถนนในเมืองแห่งหนึ่งของประเทศอังกฤษโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่าคอถอนะคิดถึงนะหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์อิโมจิคอนหัวใจกันมากมายเลยค่ะ